สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ เหมือนกับมาพอแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับ ในวันพุธที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้แอดมินเดินทางมาตามต่อนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภของคุณแม่น้อยนะครับ วันนี้ให้ไปตำลาวนะครับ แม่น้อย
จ้ามามาสุด
ว่าครับ โอ้ยเห็นแม่น้อยปิดประตูไว้นะครับ
ถามหาอยู่เนาะ
ครับ อ่ะเดี๋ยวมาตามสำหรับตัวเลขแนวทางโชคลาภกับแม่น้อยนะครับ ตำลาววันนี้นะครับ ในวันพุธที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ แม่สวัสดีครับแม่
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีคุณแม่น้อย เป็นยังไงข้าวเหนียวหน้าปัง
เอ้ยพอกินอยู่
ได้กินนะครับ บอกครับ
จ้า
ตาอันมันหลายนะครับเนาะไอ้หญ้าไหมครับ
จ้า
หญ้าพุ่มพวงมันหลายจักหน่อยใช่ไหมครับ
เออ ว่าดีเราไปละ
กำลังจะวานครับไถไว้แล้ว
เออ
ครับ อ่ะมาขอแนวทางตำลาวกับคุณแม่น้อยแม่น้อยเฮ็ดไว้เลยบ่ครับตำลาว
เฮ็ดแล้วเมื่อวานนี่
อืมครับ
ทำแล้วนะคะ เดี๋ยวเขียนตัวเลขให้ก่อน รอสักครู่เด้อ เอฟ ซี นะคะ เป็นจะได้แมงวันนี้มันบ่
ว่าสิมันยื่นละ
มันใจบ่ เอาเห็ดสูตรเก่าสูตรเดิมบ่
มั่นใจคือเก่าเนาะแม่เนาะ
จ้า
สูตร
สุดเก้านี่ละแต่ว่าให้เจ็ดสุดก่อนเด้
กูเทือก็คือ
บ่บ่ให้หลาย
กูเทือเขาดีอยู่ได้เนาะแม่เนาะ
จ้า
คือห่างโดนแท้แม่ว่า
จ้า
อยากให้มันเข่ามันบ่จ้า
อยากให้อันต่อตอนนะเนาะ
เฮ็ดจังไดมันสิต่อพี่น้องอยากให้ต่อต่ออีแม่ว่า
เด่นยังแม่งวดนี่
จ้า
เด่นยังครับเด็กเด่น
เรียนสามกับห้า
เด่นสามกับห้า
จ้า
ครับ
เอาโยนในสูตรเพิ่นละ
ครับ
นี่
แม่น้อยก็ให้จักชุดครับงวดนี้
จ้าให้เจ็ด
ให้เจ็ดชุดคือเก่า
จ้า
พอเดิมเนาะแม่เนาะ
จ้าตัวเก้านี่ล่ะให้เจ็ด
อืม
ให้ขีด
ให้เจ็ดชุดบ่แม่
จ้า
เป็นไงปู่คนบอกว่าเขาฟันในบ่แม่
<laughs> บ่ค่อยฝัน
ปู่นาคเข้าไหมคนบ่มาหาได้บ่
เออ นี่แต่ไอ้เราซื้อน้ำหวานไปเว้นอยู่
ครับ
<laughs>
สำหรับงวดนี้แม่ให้เด่นสามรองห้าบ่แม่
จ้า
ให้จักคู่แปดคู่คือเก่าเนาะค่ะ
จ้าให้เจ็ด ให้เจ็ด
เจ็ดแม่นบ่เมื่อ
ให้เจ็ดสูตร
อ๋อมื่อนี้ให้เจ็ดชุด
จ้า ให้แต่เจ็ดสูตรนั่นล่ะ
ค่ะ
เปลี่ยนใหม่แล้วบ่ให้แปด
อ๋อมันหลาย
ให้ขีก ให้ขีกขีกอยู่คู่นี้
แม่กับปั๊บ
อ๋อ
<laughs> แม่ก็เลยให้ขีก
ใส่เอฟซี
มีเคล็ดลับเนาะแม่เนาะ
<laughs> จ้า
ปีเกี้ยวคู่นี้
ปั๊บใส่เอฟ ซี ขนาดได้ตัวนี้
<laughs>
ย่าน เอฟ ซี ว่าหลายเลยเอาให้เขียนเขียน จะเสร็จแล้ว เอฟ ซี นะคะ เดี๋ยวเขียนตัวเลขจะเสร็จแล้วนะคะ เลขต่าง เขียนบ่ค่อยงามดอกพี่น้อง
อืม
ที่เจ็ดชุดของแม่มีหยังเนี่ยครับ
แต่ว่า
แม่ที่จับคู่มานะครับ
อ่ามีสามห้า สี่หก หกแปด ห้าเจ็ด สี่ห้า แล้วก็ศูนย์เก้า
สามตัวเป็นยังนะแม่
ศูนย์หนึ่ง เอาศูนย์หนึ่งนำเด้อ
ครับ ครับ
จ้า
ห้ามลืมหรอครับ
จ้าสามตัวก็สี่ห้าหกจ้าเก้าศูนย์หนึ่งเด่นสามกับห้า
ครับ
เพราะว่า
ตำเล่าวันนี้เนาะแม่เนาะ
จ้าตำลาว
วันพุธที่ยี่สิบสามนะครับ เมษายนนะครับ
จ้าอยากอยากได้ไทยก็เฮ็ดไว้แล้ว
ว่าครับ
จ้า
แต่ว่ารัฐบาลไทยของคุณแม่น้อยแม่น้อยเขาห้าแปดแปดห้านะแม่เนาะ
จ้า เออ จ้า
เลขไม่เขาอยู่บ่ไทย
อันให้อันห้าแปด
โอ้
มันออกแปดห้า
อันออกแปดห้า
ก็ถือว่าเขาเนาะแม่เนาะ
เจ๊ตังบ่ได้เอาลงมันบ่เนาะ
ได้เจ้าบ้าได้เอาบ่พูดถึงนี่
บ่ได้เอาลงบ่ฮะ
เอาลงครับก็
เอาลงอยู่บ่
ก็มากับบุญธรรมนี่แหละครับ
เออมาก็บุญธรรม
เอาสิ เอาไอ้เลขอีแม่เขาติวาด
<laughs>
จ้า
หลงสาวปานนั่นเนาะพร้อมเดินทางหลายพี่น้องเอาแม่โซ่ให้หนูแน่ตัวนี้
ลงเจเนาะ
เอฟ ซี มาก่อนเอาก่อนเลยค่ะ
จ้า จ้า
อ่ะโอเคอ่ะพี่น้องนะคะอันนี้จะเป็น
อ่ะอะไรมือเก็บตังค์เลยนะครับ
ตัวเลขของเจ๊ตังเด้อพี่น้องเขียนให้อ่าน
ใช้วงกลม ปกติคุณแม่เพิ่นวงกลมให้ถ้าบ่มีวงกลม
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว วงกลม
เป็นวงบ่
เดี๋ยวจะพาแม่
เจตังว่าวงเหรอ
มามากันลืม
เนาะแม่
ลืมวง
<laughs> จ้า
ปกติคุณแม่จะวงกลมให้สำหรับคนทุนน้อยนะครับกันเน้นตัว
จ้า
ใส่
เน้นเพิ่นนะครับ
รัฐบาลเปิดเบิ้งโอ้ยลาวดูเปิดวงตัวไรลาวเปิดเบิ้งกันดู
ว่า
แม่วงตัวใดแน่สำหรับคนทุน
ค่ะ
ลาวลาวกับไทยเฮ็ดคนละข้าง
น้อยนะครับ
โอ้สามห้าบ่ค่ะ
<laughs> จ้า
สามห้า
สี่หก
สี่หก
สี่ห้า
ศูนย์เก้า
จ้าสี่ห้า
สี่ตัวบ่
จ้าศูนย์หนึ่งนำศูนย์หนึ่งกระบงเด้อเออเพราะว่า <laughs> จ้า
อ่ะ โอเคเรียบร้อย
ออกสูงนะบ่ออกต่ำก็ได้เด้ <laughs> บ่แน่เด้
อืมเอาไปแม่
อืม
อืม
อยู่อีกแล้วบ่ <laughs> ลม
อืม
พัดลมพัด
อืมเอาตั้งเท่านี้
ได้บ่
เออมืออย่าบัง
ได้บ่ ได้บ่
จับไว้จับไว้เออยับขึ้นมาอีกมือนี่ยับมาพี่โอเคนั่นละ
ยับนี่บ่ ได้บ่วันนี้
เออ
ได้บ่
ได้แล้ว ชัดๆเด้อพี่น้องเด้อนะคะ อ่ะสำหรับตัวเลขของแม่น้อยนะคะท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอได้เลยนะคะสำหรับตำราวันนี้นะคะ ชัดอยู่ดอกพี่น้องนะคะสำหรับตัวเลขแนวทาง
โต๊ะกันมีจะโต๊ะกันของแม่จะมีหกแปดป่ะครับหกแปดห้าเจ็ด
ของแม่น้อย
จ้ะ
แคปหน้าจอได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เป็นตำราวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เด่นสามรองห้า สาม ห้า สี่ หก หก แปด ห้า เจ็ด สี่ ห้า และก็ศูนย์ เก้านะคะแล้วก็ศูนย์ หนึ่ง สามตัว สี่ ห้า หก แล้วก็เก้า ศูนย์ หนึ่งนะคะสำหรับตัวเลขแนวทางของตำราวันนี้ ถือว่าแม่
ถือกอยู่
ถือบ่
ถือกอยู่
ตำรามื้อนี้เนาะ
จ้า
อ่ะ อ่ะผู้ใดเข้ามาก็ขอให้โชคๆมันมาสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเดี๋ยวจังใดไปรอติดตามรับชมในรัฐบาลไทยเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า
อ่ะใครที่อยากจะติดตามตัวเลขแนวทางเดี๋ยวไปติดตามตำไทยต่อนะคะ เอฟ ซี ขอบคุณค่ะ
จ้า
สำหรับแนวทางสามตัวแม่หน่อยมักชุดใดหลายที่สุดครับ
ลาวบ่
ครับ
ตำเล่ามากตัวใดแม่
ตำลาวบ่ โอ้ยแม่มักหมดเด้นี่ สี่ห้าหกกับเก้าศูนย์หนึ่งนี่
หืม
โอ้มาทั้งสองชุดเลยบ่แม่
อ๋อ
แม่น มันเงินอยู่ใน <laughs> จ้าเนี่ย
สี่ห้าหกกับเก้าศูนย์หนึ่งนี่ก็คือมัก โอ้ สี่ห้าหกเป็นเลขชอบบ่แม่
จ้า
เดี๋ยวก่อนเอาอันนี้ก่อน
สำหรับมื้อนี้คุณแม่เด่นให้สามกับห้านะแม่เนาะ
จ้า
เด่นสามกับห้านะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับก็อย่าลืมนะครับเด้อ
สำหรับตัวเลขนะคะท่านผู้ชมแม่ชอบที่สุดก็คือ สี่ห้าหกกับเก้าศูนย์หนึ่งสามตัวนี้ชอบตัวนี้สองตัวชอบตัวใดแม่
จ้า จ้า อ่า เก้าศูนย์หนึ่ง
สองตัวไหม
หัวสองตัวบ่
ค่ะ
เออสามห้ากะศูนย์หนึ่ง
สามห้ากับศูนย์หนึ่งนะคะเนาะ
นี่ล่ะ จ้ามัน มันออกศูนย์มันมันออกต่ำผู้บ้านมาลัดไว้
ครับ <laughs>
<laughs> ได้สูตรนะดีเลยดีเลยศูนย์
ครับ
เออ แต่ว่ามีอยู่เด้ศูนย์ศูนย์หักบ่ให้ ย่านบ่เป่าอีก
ครับ มันเป่าบ่อยเนาะครับเนาะ
อยู่อยู่ห่างมาแม่นอยู่
เอาผู้ใดได้มารับฟังของคุณแม่น้อยบอกศูนย์ศูนย์ก็อย่าลืมเด้อแต่ว่าแม่น้อยเพิ่นบ่ลงให้นะครับ
จ้ะ
แต่ถามมันเบิ่นมาก็น่าจะเบิ่นศูนย์ศูนย์มาแม่
แม่นอยู่
ครับ
แม่เงยหนาจังเลยนะจันท้ายลงหนึ่งสองสาม
สำหรับตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภตำราววันนี้กับคุณแม่น้อยนะครับเดี๋ยวจะให้ตัวเลขแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งนะครับ เอาเมื่อกี้เป็นลายมือของเกตตังนะครับอันนี้ลายมือบุญธรรมเด้อครับเด้อ ที่วงกลมสีแดงๆสำหรับคนทุนน้อยนะครับจะมีสามห้า สี่ห้าสี่หกศูนย์เก้าและศูนย์หนึ่งนะครับ
เขียนหนังสือทำคืองาม
คนจ้างจะมาเขียนงาม
ตัวกันห้ามตัดทิ้งนะครับหกแปด
งามงามตัวหนังสือแล้วค่ะ
และห้าเจ็ดนะครับสำหรับแนวทางสามตัวแม่น้อยให้สองชุดนะครับสี่ ห้า หกปะสมาเรียงงามแท้แม่
เนี่ย
สี่ ห้า หกกับเก้าศูนย์หนึ่งนะครับ มาแบบด่วนๆนะครับตอนนี้เวลาเที่ยงนะครับเที่ยงพอดีนะครับของวันที่ยี่สิบสามนะครับในวันพุธที่ยี่สิบสามเมษายนนะครับเอาด่วนๆนะครับเด้อฝากจองไว้นะครับเย็นนี้ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับตำลาวกับคุณแม่น้อยนะครับ เอาย้ำอีกครั้งนะครับ แนวทางสองตัวจะมีเจ็ดชุดนะครับสามห้า สี่ห้า สี่หก ศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่งคือชุดเน้นนะครับวงกลมสีแดงไว้ตัวกันหกแปดและห้าเจ็ดนะครับ สำหรับแนวทางสองตัวนะครับสามตัวสี่
สีมันสองเลยเนาะ
ห้า หกและเก้าศูนย์หนึ่งนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณในไลฟ์แม่
จ้าสวัสดีจ้าเอ้ยให้เขาเด้อ
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณคุณแม่น้อยนะครับ
เอฟ ซี แห่งอยากให้เขา
ครับ
ใหญ่น้อย
เพราะว่าแม่น้อยเป็นให้แนวทางมาตลอดนะครับ
ไม่ใหญ่น้อยเขาตั้งแต่
เอาแม่โชว์
ครับ
ใหญ่โตเนี่ยโตเด่นบ่คือหยังเกาะ
ให้แน่ หันมาพี่จ้ะ
เออ
หันมาทางเจตัง
เอฟซี ท่านใดนะครับที่เข้ามารับชมในวันนี้นะครับก็ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับตำลาวกับคุณแม่น้อยนะครับ
ซีนะคะอันนี้ก็ย้ำตำราให้เอฟ
พุธที่
ซีอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับท่านที่เข้ามา
ยี่สิบสามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เป็นตัวเลขแนวทาง
นะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอโชคดีมีโชคลาภเด้อครับเด้อขอโชคโชคมั่นหมาน
ตำราเนาะแม่เนาะ จ้า อันนี้จะเป็นตำราของแม่น้อยนะคะย้ำอีกครั้งนะคะก่อน
สวัสดีครับ